การประชุมเอเปคที่จะมีขึ้นนะฮะกลางเดือนนี้ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะครับรองนายกรัฐมนตรีวิษณุเครืองามออกมาพูดถึงประเด็นนี้นะครับโดยพูดถึงเรื่องของอาหารเลี้ยงผู้ที่เข้าร่วมเอเปคนะครับจะแบ่งออกเป็นสามระดับด้วยกันนะครับสามระดับนี้นะฮะมีอะไรกันบ้างนะครับทางอาจารย์วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีพูดถึงอาหารที่จะเลี้ยงผู้นำประเทศและคณะที่เข้าร่วมประชุมเอเปคสองพันยี่สิบสอง สามระดับที่ว่าคือระดับที่หนึ่งครับเป็นระดับผู้นำที่นั่งเก้าอี้ ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจโดยมีเชฟชุมพลทำอาหารที่มาจากสี่ภาคนะครับอย่างเช่นข้าวซอยเป็นต้นนะฮะแล้วก็ระดับที่สองครับเป็นระดับรัฐมนตรีเป็นอาหารที่ลดระดับลงมาจากระดับผู้นำ ระดับที่สามก็เป็นของคณะผู้ติดตามนะครับ นายกรัฐมนตรีว่ายังไงบ้างนายกรัฐมนตรีบอกว่าอาหารที่จะใช้เสิร์ฟบนที่ประชุมเอเปคนั้น นายกบอกก็พอรับประทานได้นะครับแต่ยังไม่คุ้นกับรสชาติก็เป็นกำลังใจให้กับคนรุ่นใหม่ที่คิดค้นเมนูด้วยนะฮะเพราะว่าเมนูที่ เขาทำมาเนี่ยนะครับเป็นเมนูอาหารจากอนาคตจากตัวแทนของผู้เข้ารอบการประกวดทั้ง ยี่สิบเอ็ด ทีมซึ่งเมนูบางส่วนก็จะถูกนำไปเป็นอาหารเลี้ยงต้อนรับผู้นำเอเปค
อืม
นะฮะอาหารหลายๆจานเนี่ยดูหน้าตากันเลยนะฮะเมนูที่น่าสนใจนะครับที่วันนี้นายกรัฐมนตรีเดินชมและก็ชิมอาหารนะครับ เอเปค Future Food for Sustainability อย่างเช่น ข้าวถั่วลูกไก่ยำปักใต้ผักห้าสีโปรตีนสูงราเมงจากเส้นโปรตีนไข่ขาวไร้แป้งเหมาะสำหรับคนรักสุขภาพนะครับไอศครีมที่ปราศจากนมเพิ่มรสชาติด้วยเสาวรสนะฮะห่อหมกวีแกนเพื่อสุขภาพแล้วก็ขนมที่เป็นขนมชั้นสูตรลดน้ำตาลเสริมใยอาหารและโปรไบโอติกนะครับก็เป็น future food เป็นอาหารแห่งอนาคต
อืม ส่วนใหญ่เป็นวีแกนไงถ้าอาจจะยังไม่ค่อยชินหรือเปล่าคนที่ยังไม่ค่อยกินวีแกนนะยากเหมือนกันนะคุณสุทธิวัฒน์นะ
อ่านะฮะ ใช่นะครับไม่ได้ทำมาจากเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้เอาเนื้อสัตว์มาเลยอ่ะนะฮะเป็นอาหารแห่งอนาคตแต่ว่า
เนื้อสัตว์ อืม
ในงานเลี้ยงกาล่าดินเนอร์นะครับผู้นำเขตเศรษฐกิจในคืนวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่จะจัดขึ้นที่หอประชุมกองทัพเรือเชฟชุมพลนี่แหละครับเป็นผู้รับผิดชอบนะครับบอกว่าวัตถุดิบที่จะใช้เป็นของไทยทั้งหมดมาจากทั่วประเทศเพื่อกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นแขก วี ไอ พี ที่จะเข้าร่วมงานเลี้ยงมีประมาณ สี่ร้อย คนมีอาหาร สี่ คอร์สครับ ซึ่งก็มีอาหารขึ้นชื่อของไทยและเป็นที่รู้จักของต่างชาติอย่างเช่นข้าวซอยต้มข่าไก่ต้มยำขนมหม้อ ขนมหม้อแกงเผือกภูเขานะฮะผักที่มาจากโครงการหลวงไข่ปลาคาเวียร์จากโครงการหลวงดอยอินทนนท์เนื้อจากโพนยางคำ ปลากุเลาจากตากใบนะครับรวมถึงเครื่องดื่มที่เป็นไวน์ไทยจากเขาใหญ่อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ขณะเดียวกันนะครับความพร้อมเอเปกบ้านเราเองโดยทางอธิบดีกรมเศรษฐกิจระหว่างประเทศคุณเชิดชายใช้ไวยวิทย์ก็แถลงเรื่องของการประชุมนะครับที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมระดับรัฐมนตรีและผู้นำ ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ว่ามีการยืนยันในระดับผู้นำแล้ว สิบหก เขตเศรษฐกิจส่งผู้แทน สี่ เขตเศรษฐกิจคือรองประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานายกรัฐมนตรีเกาหลีใต้ รัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจเม็กซิโกและผู้แทนระดับเลขาธิการ นายกรัฐมนตรีมาเลเซียส่วนอีกหนึ่งเขตเศรษฐกิจคือรัสเซียยังรอการยืนยันนะครับโดยประเด็นสำคัญของไทยที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะนำขึ้นหารือก็คือแนวคิด บี ซี จี หรือเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนเศรษฐกิจสีเขียวจะช่วยในการฟื้นตัวหลังโควิด สิบเก้า ได้อย่างไร รวมทั้งจะมีเวทีหารือด้านวิกฤตพลังงานเศรษฐกิจระหว่างแขกรับเชิญของไทยสามชาตินะครับก็คือนายกรัฐมนตรีกัมพูชาประธานาธิบดีฝรั่งเศสและมกุฎราชกุมารและนายกรัฐมนตรีซาอุดิอาระเบียกับผู้นำเอเปกด้วยนะครับ ทั้งนี้ผู้นำเอเปกจะเดินทางถึงไทยผ่านสามสนามบินหลักคือบนหกดอนเมืองและสุวรรณภูมิและพักตามโรงแรมต่างๆรวม ยี่สิบ แห่งครับอธิบดีกรมพิธีการทูตคุณภควัฒน์ตันสกุลบอกว่าช่วงเย็นของวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนผู้นำเอเปกจะเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทครับจากนั้นจะเข้าร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำที่นายกรัฐมนตรีเป็นเจ้าภาพที่หอประชุมกองทัพเรือด้วยเมนูพิเศษจากเชฟชุมพลแล้วก็จะมีการจำลองประเพณีการลอยกระทงให้กับผู้นำเอเปกได้สัมผัสด้วยตัวเองนะครับ ส่วนของที่ระลึกที่จะมอบให้กับผู้นำเอเปกมีเจ็ดชิ้นด้วยกันอย่างเช่นกรอบรูปถมเงินพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภาพดุลโลหะและกล่องใส่เครื่องประดับของคู่สมรสฝีมือชุมชนวัดวัวลายจังหวัดเชียงใหม่ ผ้าไหมทองมือย้อมธรรมชาติอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกจากกรมธนารักษ์นะครับพร้อมกันนี้กรมพิธีการทูตยังแจ้งมายังประชาชนว่าอาจจะได้รับผลกระทบจากเรื่องการเดินทางจากการซ้อมขบวนรถรับส่งผู้นำเอเปก
จะซ้อมขบวน
ในวันอาทิตย์ที่ หกพฤศจิกายน
ซ้อมใหญ่นะครับ สอง
และวันเสาร์ที่สิบสองพฤศจิกายนนี้เวลาประมาณสิบเก้านาฬิกานะครับเพราะว่ามีการปิดถนนแล้วก็ทางด่วน
ครั้งนะครับ ครั้งแรกในวันที่ในวันอาทิตย์ที่พฤศจิกายนนะครับ เริ่ม ตั้งแต่
บางช่วง
ถ้าแบบปิดถนนก็ประมาณ
ในเส้นทางระหว่างศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ค่ำนะครับทุ่มหนึ่งประมาณ
โรงแรมที่พักต่างๆยี่สิบแห่ง
ในวันที่หกเนี่ย
พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท
จะซ้อมเส้นทางศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
หอประชุมกองทัพเรือสนามบินสาม
ไปโรงแรมที่พัก
แห่งด้วยกันครับ
ในที่ต่างๆยี่สิบ โรงแรมที่ผมเรียนไว้แล้วเนี่ยนะฮะแล้วก็มีการไปพระที่นั่งจักรีมหา